อย่าให้มันหายไปจากรูปเนี้ยแล้วครับ แอปมันจะ retouch ให้ไอ้บอสจะหายไปปกติเราต้อง retouch ใช่ป่ะเอาทีวีได้ไหม
อ่า
ระหว่างที่เรารอพี่ป้อมอยู่นะคะ ระหว่างที่พี่ป้อมไม่มาตอนนี้เราก็นั่งมีแอปอีกอันนึงแล้วค่ะมาฆ่าเวลากันทีนี้อ้าวพี่ป้อมมาไม่เป็นไรค่ะระหว่างนี้พี่ป้อมมาแล้วเราก็เผาพี่ป้อมต่อไป เป็นแอป retouch รูปเรามาแนะนำกันชื่อว่าอะไรคะพี่โต๊ด
Retouch นะครับสำหรับคนชอบแต่งรูปแล้วชอบไปถ่ายรูปตามที่ต่างๆแล้ว มีดาราที่ไม่ได้รับเชิญนะครับ
ตลาด .com ห้างสรรพสินค้าออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุด ตลาด .com มั่นใจได้ของชัวร์
ตอนนี้นะครับ
กดเลยครับ
ลองใหม่สมมติเราจะถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวลองทดสอบการถ่ายรูปกัน จากกล้องมาต้องหาตัวประกอบ
โอเคต้องประกอบจ้ะ
เฮ้ยใหญ่
จัดการ
ผมเลยพี่ให้ผมเถอะพี่เรียก โอ้หัวยุ่งหมดเลยเนี่ยอ่ะ
แต่มัน อาจจะถ่ายพูดทำท่าเหมือนจะถ่ายแบบอะแล้วก็ไอ้นี่มันแอบอยู่ข้างๆเป็นคนที่ไม่ได้รับเชิญอะ ถ่ายรูปปุ๊นะครับแล้วก็มันมีตัวเสือก แอปหน่อยแอปหน่อย นะครับจ้าบจากนั้นมันจะมีโปรแกรมคล้ายๆแบบคล้าย Photoshop เป็นครับเป็น Lasso เอาพื้นที่ที่เรารู้สึกว่า น่ารังเกียจ ออกไปจากรูปนะครับปั๊บมันก็จะสร้างเป็นเงาให้ละ ปุ่มนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไอ้
ว้าย
นั่นหายไปเลย
หายไปเลย
เท่ว่ะ
ถ้า background สีเคลียร์เนี่ยมันจะเนียนมากนะครับถ้า background ที่มันมีลายเส้นหรือมีวิวเนี่ยมันอาจจะไม่เนียนมาก
เก
ก็เหลือน้องปุ๊คนเดียวนะครับ
๋ ว่าด้วยนะ
ไม่มีไอ้อ้วนนี่แหละนะครับเราก็ส่งรูปให้ตามอัธยาศัย
เห็นไหมระหว่างที่บอสเรากำลังติดภารกิจเราก็สามารถเล่นแอปอะไรฆ่าเวลาได้เก๋ๆ
มาแล้วมาพอดีมาพอดี
เอาแล้วไง
จบครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
ไม่ใช่